ตอนนี้เรากำลังสิแกงเห็ดเด้อทุกคน แกงเห็ดกินแลงก่อนบ่มีแนวกินเลยซื้อไปซื้อเห็ดเข็มกับ เห็ดอันนี้บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยังเนาะ เอามาแกงใส่กัน สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง ตื่นมาค่ำมาจ้าสิกินข้าวกับอิหยัง อีร้อยน่ะกินแต่ไข่เป็นอาทิตย์แล้ว มื้อนี้ก็เลยไปเบิ่งร้านค้าเนาะ ร้านค้าก็มีแต่ไข่มาม่าปลากระป๋องแล้วก็พวกอาหารแช่แข็งนะ ก็เลยได้เห็ดมาแกงเห็ดลองเบิ่งเนาะ อันนี้บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยัง อืม ปาดออกหลายโพดบ่จ๊ะ ขามันยาวคล้ายๆคือเห็ดเข็มเลย มันคนละอันบ่เนาะกับตัวเป็นกล่องนะ ตัวเป็นกล่องขามันสิสั้นกว่านี้ แต่มันกระดอกแบบนี้ ใส่ให้เห็นดอกมัน นี่แกงกินสองคน มันยาวโพดตัดครึ่งบ่
อืมตัดเครื่องก็ได้
มันยาวเกินไปเนาะ อืม เห็ดอันนี้ โอ้ย คันแม่นเอาแต่เห็ดอันนี้จะว่าแซ่บโพด แกงลองเบิ่งซะก่อน คันมันแซ่บมื้อหน้าจั่งแกงใหม่ ข้อยอยากเฮ็ดสีดำนั่นเดะ บ่ได้เข้าตลาดแต่โดนโดนแล้ว เข้าตลาดจักแต่เฮิงปานใดล่าสุด แกงเห็ดเฟืองเนาะ แกงใส่กัน แกงปนกัน หลายๆแนว มันยาวโพด เดี๋ยวเราสิตัดครึ่งเอา เห็ดเข็มกระทงหนึ่ง ตัดอีกอยู่อันนี้
แล้วแต่
แกงใส่ข้าวเบื่อนัวๆพี่น้อง ใส่ผักติ้วป่งใหม่ ผักอีตู่หอมๆ บางคนเขาเจ้าก็แกงใส่ผักขาเนาะ แต่ว่าเราบ่เคย เคยใส่แต่ผักอีตู่ ผักขาก็ปลูกไว้กำลังงามกำลังโป่งยอดขึ้นเพราะว่างัวมากัด
มากัดแนวใด
มันเด้ขึ้นวิดหัวเด้ มันวิดหัวแล้วงัวมันป่อนเข้ามากัด คันบ่หาหัวมาตอกขึ้นอีก
อยู่บ่อนนั้นอันนั้นจ้ะนะ
อืมก็ผักขาในนี่เด้ อีลอยเฮ็ดหยังให้กินอีกวะ แนวกินในตู้ก็เบิดคัก บ่มี บ่รู้สิซื้ออิหยังมาไว้ นี่พอแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราสิแกงเลยพี่น้องข้าวเบื่อก็ตำแล้วแล้วหม้อข้าวโพด อื้อกระเพาะสิบ่ขึ้นอีกบ่เนาะกินเลย แกงเห็ด นี่ทุกคน ก็พอได้แก้ขัดอยู่เนาะ ยามนี้บ่ได้กินแกงเห็ดปวกก็กินแกงเห็ดเข็มไปก่อนพี่น้อง อีก อันนี้เดือนหยังแล้ว อีกประมาณสองสามเดือนเนาะ ก็คือสิได้กินแกงเห็ดปวก เห็ดละโงก
โอ้ย
ลงไปเลยจ้า
หลายเติบเลยเนาะ
อืมไว้กินมื้อเช้านำ ยามมื้อเช้าน่ะขี้คร้านเฮ็ดกิน ตื่นสวย ตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็อุ่นกินโลดนี่ น้ำลายบ่เจ้า
บ่หลายข้อยว่า
ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยพี่น้อง เอาขุนอยู่
อืม
บ่มีเครื่องใส่แบบอิหยังมักอื้อมักบวบอิหยังบ่มีนะ แกงแต่เห็ดล้วนๆ ขุนและซ้ำนี่ก็เนาะ
อืม
แกงแต่เห็ดล้วนๆจ้า กินแต่เห็ด กินเจจ้ามื้อนี้นะ อืมผักอีตู่ก็งามงาม ใส่ผงวิเศษลงไปจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาแดกเราใส่ลงไปแล้วเนาะ เราบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเราสิใส่ผักติ้วลงไปก่อนเนาะ ผักติ้วก็งามงามผักติ้วขาว มันกำลังโป่งใหม่ สบายดีปะลุงก่อนเร็ว
สบายดีป่าลุง
เอางามๆกาบงามๆอืมแล้วสิกินข้าวกับหยังมื้อนี้
สบายดีป่าลุง เผ็ด
หึ
เห็ดเข็ม
กินกับไข่ เนาะ
ไม่อยากกินกับมะนาว
โอเค มื้อมื้อเว้นนี่ก็กินกับไข่ อีร้อยนั่นกินตั้งแต่ไข่จนหนาสิเป็นไข่แล้ว <laughs> กินตั้งแต่ไข่บ่ลูก แต่ก็ตามด้วยผักอีตูอื้อผักอีตูนี่ สะอ่อนแฮงเด้เฮาสิซื้อซองมันมาไว้บ้านยัน ยันอันมันดับ นี่ใส่หลายๆเลยพี่น้อง จะสิมักสดแล้วก็ สดตอนเฮ็ดแล้วก็ใส่ตอนผักอีตูนำมันนะแซ่บ ตบท้ายจ้า แล้วแล้วพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ กินข้าวแต่เว้นเนาะ มื้อใดเฮ็ดกินแต่เว้นก็กินแต่เว้น มื้อใดเฮ็ดค่ำก็จนดึกจั่งได้กิน เสร็จแล้วจ้า นี่ แกงเห็ด ลืมว่าในห้างนะมีเห็ดหูหนูนำใส่กับเอาเห็ดหูหนูมาแกงใส่น้ำนี่ อื้อหอมผักอีตูค่ะปะกินเลย ตักเลยพี่น้องแล้วแล้วก็กินโลด เพื่อถ่ายเพื่อลงคลิปเนาะมันสิดึก คลิปคันคลิปถ่ายกลางคืนนะมันคลิปถ่ายตอนค่ำนะมันโหลดยาก เพื่อสิได้ลงโหลดอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมง กินหลายอยู่
อืม ธรรมดาก็ได้
เจ้ากินข้าวมานี่แหละ
อ่ะ
อันนี้คือเห็ดหยังก็บ่ฮู้บ่ฮู้ชื่อมันเลย
อืมพอแล้ว
โอเคจ้า สบายดีแล้วคันบ่ทันสบายดี
สบายดีป่าลุง
สวัสดีจ้า
นับนั่งนี่ร้อยนั่งนั่งลงเออ แม่สิป้อนมันเผ็ด เอากินเองบ่เด้อ อยู่ในผัดคือจะว่า สิร้อนๆเนาะ ออกมานอกผัด ลมวีวีนี่ลูกกินเห็ดอันนี้ อืมเอาบ่วงตัวนี้มันจะตักได้ อืม ได้บ่ เอาอยากได้เห็ดหยัง อืม บ่ได้เผ็ดได้เผ็ดหน่อยหนึ่ง สาวหวานชวนเมื่อเอาโปรเด้อพี่น้องมื้อนี้ โปรอันซื้อห้าสิบบาทแถมน้ำจอกหนึ่งแต่ว่าเงินบ่หลายบ่กล้าเมือ นี่คันเมือแล้วก็ซื้อตั้งแต่ขนม ซื้อขนมแล้วจนบ่มีตัวสิเอาในหั้นเอื้อยแสงน่ะ ก็เลยบ่เมือดีกว่า แม่นอยู่ หึ แม่นบ่ แกงใส่ข้าวเด้อ เดี๋ยวประมาณจักมื้อใดสิได้เมือมื้อนี้สงสัยเป็นสิเป็นวันพุธวันพฤหัสคือเก่า
ไหลเนาะ
แซ่บบ่เอาใส่ข้าวลูกแซ่บลูก วัน วันจันทร์วันคานคิวบ่าวต้นไปพี่น้องสองมื้อเรียน แต่วันพุธวันพฤหัสคิวสาวชื่นบ่แน่ <laughs> ลูกบีบแขนให้เจ้า
ไป
อยากไปเยื้องเขียดกะ ยังบ่ทันเซาลมอยู่มื้อนี้ก็ยังลมอยู่คือเก่าบ่รู้ว่ามื้อใดสิหวิดลม
แม่เขา
แต่เข้าไปกลางเว็นน่ะ ได้ตั้งแต่เขียดเขาทำแต่เราผัดกลางเว็นผัดบ่มีหมู่ไปเนาะหมู่เขาเจ้าบ่ว่าง กลางเว็นเฮ็ดเวียกไผมัน
แม่มันเหี่ย
อื้อตักเอาใหม่ลูกอื้อไปแล้วมั้ยนี่สดไผตูใส่น้ำแซ่บแซ่บอยู่เผ็ดอยู่อื้อเผ็ดอยู่ลูก
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
อือเก่งเลยมีแต่อยากไปเล่นลูกก็มีแต่ให้ชวนหมู่มาเล่นเรือนค่ำมาบ่มีหมู่
ชวนมาเด็กพี่น้อง
เออแม่จับให้ลูกอื้อ
เพชร
อื้อเผ็ดใส่ข้าวหลายๆลูกมันจั่งแล่นไวกินเผ็ดน่ะ ยังยังเมนูหนึ่งอันที่เราจ่มอยากแต่เราบ่ทันได้กินก็คือแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงไข่ใหญ่ๆน่ะเนาะแล้วก็ใส่หนังแหน่ใส่หนังควาย อีกจักมื้อก่อนหรือไปบ่มื้ออื่น
แม่
<laughs>
แม่
ไปบ่ได้
แม่
หือ
อะไรเลยบอกเมื่อนั้นนะแล้วกินหมักม่วงเพชรแก้วเพชรเด็ดเลย
อืม
แล้วก็วันนี้เจ๊จ้ะ
อืมร้อยเก่ง
แม่ชวนหมูมาเล่นเนาะเราบ่มีหมู
ส่วนไผอากาศแล้วก็ปอดขึ้น
หืมบ่ชวนแม่ซิน
ส่วนไผซะ
ให้ชวนแต่แม่ซ่อนน้องเชอ
แม่ซ้อนก็กระเพาะขึ้น
เอาเข้ามาให้น้องเชอมาคนเดียวก็ไปใช้
อ้าวก็บ่กล้าแล้วเนาะเราก็บ่กล้าปะลูกอะเนาะ
เป็นหยัง แล้วคือบอกกะปะลูกเรา คือบ่ให้พ่อคือบ่ให้พ่อมานำเลย คือบ่ให้พ่อมานำ
อืม
จับออก
แม่ให้พ่อมานำเลยให้พ่อน้องเชอ
โอเคจ้าทุกคน คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้ว ขอบใจเบิดสู่ผู้ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีจ้า
บ่อยากถ่ายยาวพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
คลิปกินข้าว